บันทึก ตอนนี้เวลา ประมาณตี ห้า ห้าสิบ ห้าสิบเก้านาที ของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ เพื่อนๆที่ติดตามผมเนี่ย แล้วก็อยาก รู้ความลับซึ่งไม่ลับ ในระบบที่ผมทำ แล้วก็มีปัญหาดราม่ากันไปเมื่อวานเนี่ย นี่จะให้ดูนะครับ คือเปิดทั้งคืนทั้งระบบ สี่สิบแปด โวลต์ และระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ส่วนระบบ สิบสอง โวลต์ ซึ่งเป็น switching มัน กลับเมืองจีนไปหมดแล้วครับ มันพังหมด ตอนนี้กำลังรอรอหลังปีใหม่ก็คงจะเป็นเปลี่ยนเป็นหม้อแปลงเทอร์รอยด์หมดเลย ทั้งระบบ สิบสอง โวลต์ ก็จะเอามาเสริมใน ในอนาคตต่อไป อันนี้จะให้ดูนะครับ ตรงนี้หมายความว่าทั้งคืนเนี่ย ผมเปิดระบบทั้งคืน ใช้ ดี โอ ดี ของแบตเตอรี่ ในชุดนี้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ ลิโพนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ย ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ถ้าใครสังเกตดีๆ มันไม่ใช่ลิโพครับ มันเป็น เอ็น เอ็ม ซี ซึ่งผมนำมาใช้พ่วงกัน ดูสิครับ เต็มร้อยอยู่เลยครับ ไอ้ตัวเนี้ยคือตัวจ่าย ตัวจ่ายก่อน นะครับ ดูโวลต์มันต่างกันดิ เห็นไหม กล้องมันไม่ ดูไปนะ เห็นไหมครับ ยี่สิบหกโวลต์ ยืนเลยครับ ยี่สิบหกโวลต์ แต่ตัวนี้ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด เห็นไหมครับ ความต่างของลิโพกับ เอ็น เอ็ม พี ต่างกันอยู่ สามโวลต์ แต่มันจ่ายร่วมกันอยู่ตอนนี้ เนี่ยจ่ายร่วมกันอยู่ทำงานร่วมกันอยู่ตลอดนะครับ ตัวนี้ คือส่วนที่จ่ายระบบ ระบบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็คืออินเวอร์เตอร์ตัวนี้ นะครับ ตอนนี้ทำงานเบาๆครับ ทั้งสองตัวนี้ทำงานร่วมกัน ตัวนี้ สี่สิบแปด โวลต์ ดูเครื่อง สองพัน วัตต์ผม จะเปิดให้ดูครับ ไม่มีความลับหรอก อ่า ดูหม้อแปลงซะก่อน ลูกไม่ใหญ่หรอก แค่นี้แหละ ดู ดูการประกอบครับ ดูสายก่อนครับ อ่า ให้ดูแค่นี้พอ ของอื่นที่เป็นอุปกรณ์ของจีนที่เป็น switching มาใช้กับระบบผมไม่ได้ครับ มันไม่ทน มันพังกลับบ้านเก่าหมด ให้ดูครับ ความยุ่งยาก ตอนนี้มันเช้าอยู่ ไฟจากแผงยังไม่ลงมานะ ตอนนี้ เดี๋ยวไม่นานหรอกครับ ช่วง แปดโมงครึ่ง แปดโมงแปดโมงครึ่งนี่ก็ เริ่มชาร์จเข้าไปเกือบเต็มแล้วครับ เก้าโมงครึ่งเนี่ยเต็มเต็มทุกวันครับเก้าโมงครึ่ง เกินด้วยซ้ำ เนี่ย ตอนที่ไม่ได้เปิดแอร์ในโรงก็แค่นี้ครับ เนี่ยในระบบ สี่สิบแปด โวลต์ ตัวนี้ใช้กับ ตู้เย็น ทีวี ห้าสิบห้า นิ้ว ตู้เย็นก็ตู้ใหญ่นะ สิบสองจุดเก้า คิว เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ครับ ตัวนี้ไม่ได้ปิด เนี่ย มีแค่นี้เองครับ ไม่มีความลับอะไรหรอกครับ ความลับก็คือว่า ระบบไฮบริดไงครับ ทำไมมันถึงอยู่ได้ยันสว่าง แบตผมแค่นี้ ก็เพราะระบบไฮบริดเนี่ยครับ มันประคองกระแสไว้ตลอด แต่ว่าใครก็ตามที่ ทำระบบนี้ จะต้องจูนเป็นด้วยครับ ถ้าคุณจูนไม่เป็นแทนที่คุณจะประหยัด มันจะตรงกันข้ามเลยครับ งานนี้ก็เก็บไปคิดกันเอาเอง เอา เช้านี้ มอบของขวัญปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ให้กับเพื่อนๆทุกคนไปต่อยอดแค่นี้นะ เดี๋ยวต่อไป เอ็ม พี พี ที ที่เห็นอยู่เนี่ย ผมยกลงหมดแล้วครับ มันเป็นตัวสร้างปัญหา แม่งหมื่นกว่าบาททำงานสู้ สู้ charger ที่เราออกแบบเองสร้างเองไม่ได้ครับ บอกตามตรงเลย แม่งห่วยแตก มีปัญหาครับ สองสามวันนี้เออมาแบตผมพังไปสองลูก เอาแค่นี้นะครับ โชคดีปีใหม่ทุกคนครับ ไม่เจ็บไม่จน